เออท่านเรียบร้อยไปลูกครับมาซอยดาวของเฮาครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเรียบร้อย
มาซอยดาวของไห
แม่อาจารย์บาทไหม
บุ้ย หลายสิ่งหลายอย่างคอยอยู่ดีนี่พวกเจ็บจะได้
โพดโพดเนาะ
แม่ได้ดีแล้วแม่เด้
กินยังเดี๋ยวนี้
อ
กินยัง
แข็งแรงแข็งแรง
ฮะ
พี่น้องของเฮา
โอ
เชิญครั้บเชิญ
อืม
เออ เอาไปส่งไปถึงมองได้เตรียมได้
พี่น้องครับบรรยากาศ
เออ
เอาดนตรีว่าคุณแม่เอาดนตรีว่า เอาดนตรีเนาะ
เชิญพี่น้องเฮาเชิญครับ
โอ้พี่น้องครับบรรยากาศบุญ
สาธุสาธุ
บุญบานเฮ้าครับ
ให้ได้เตรียมให้ได้พัดลมอยู่บนหัวมีทองเด้อปีนี้เด้อ
โอ้อันนี้ก็
แล้วก็อ่านเบิ่งมีทอง
ข้าวมันไก่นะครับสา
อ่า บอยนำมาแขวนโซ่คือคือมีเบอร์ครับทองมีเบอร์
ตอนนี้หนูนาพาโชคของเรารอท่านอยู่นะครับ
จักที่อยู่ให้ใด ครับ
รอทุกทุกท่านรอทุกทุกคน
ทองมีเบอร์เดียว
ที่มีความ
ครับจักที่อยู่ให้ใดครับพี่น้อง
กับหนูนาพาโชคของเรา
เพื่อนกับเพื่อน
หนูนาพาโชคของเราตอนนี้ทีมงานก็พร้อมแล้วนะครับ
พี่น้องของเฮา มาฮอดแล้วขอจงมีความ
การภายในวัดครับ
บาทละยี่สิบบาทเท่านั้นรอบแรกเราจะออกเตียง
สุขความเจริญทำบุญ ท่านไปมาผมก็คิดถึงกับท่านมามาผมก็ดีใจ
เตียงครับเตียงใหญ่ๆครับนอนสองคนสามคนก็ได้นอนสี่คนก็ดี
เออพี่น้อง
นี่เตียงสำหรับของแท้แน่นอน
มาครับมาพี่น้องเฮาเออ
รีบตัดสินใจกันเข้ามาเลยอย่ารอล่าช้านะครับ
โอ้มาจนอุ้มลูกอุ้มหลาน
เพราะว่าเวลาไม่พอหลายท่าน
มาครับมา มาทำบุญร่วมกันครับมาทำบุญร่วมกัน
แสงตะวันรับฟ้าแสงไฟฟ้าก็มาทันทีนะครับ
พี่น้องเฮาครับผู้กองยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ข้างหน้าก็จะ
บรรยากาศครับ
เออเสียช่วยเพิ่นกมาทุกคนโอ้ยเพิ่น
หนูนาวิ่งเข้ารูนะครับ
เพิ่นเบิ่นเบิ่นเบิ่นเสือไล่โกเพิ่นกมาเอ่อนุ่งมากครับพี่น้องของเฮาอย่าลืมครับ
เมื่อวานนี้ก็ วันนี้ก็คง
เอ่ออยู่ไกลอยู่ไกล
บรรยากาศภายในวัด
ที่เบิ่นเบิ่นนั่งท่าพี่น้องอยู่ทางคนครับเออ เออปีนี้ให้มาตรกันสองครับมาตรสวรรค์เออให้เงินให้ทองขอให้โชคดีทุกทุกท่านครับเออขอให้โชคดีทุกท่าน
อ้าว ลอตเตอรี่ยังได้
เพราะว่าเตรียมเพราะว่าพัดลมเพราะว่าต่างๆครับนี่อยู่ทุกไหครับพี่น้อง
ลอตเตอรี่ยังได้มาขายเร็วแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่
เออ กันที่ว่าให้จกน้ำใดก็คือได้แต่ขนมจกน้ำใดก็ได้แต่ของหวาน
วันนี้วันที่สามบ่ รับซื้อรางวัลบ่
จกน้ำใดก็คือได้แต่เครื่องดื่มครับเรื่องจะมีจะอยู่ในไหครับพี่น้องของเฮา
โอ้ลอตเตอรี่มาขายแล้วพี่น้องเอ้ย
กรรมการของเฮาก็บ่รู้เลยครับว่า
สิบหกกุมภา
อยู่ในไหนั่นมีหยังแน่มีเตียงมีมีกระดูกจักครับคือว่าอยู่ในไหหรือมีเตียงมีพัดลมมีกระตาหน่อยกระตาใหญ่มีตุ๊กตาครับเอ่อมีกระดุมกระตากระจาดกับพี่น้องมีตุ้มครับมีเตาพยัดพื้นเตาพยัดทาน
ใจ
ครับหม้อหนึ่งหวดมวยพร้อมทำกันพี่น้อง เชิญครับเชิญ มีตุงหัวหูดตุงหัวยางตุงขาสั้นตุงขายาวหรือที่เกิดมากางเก้งขาสั้นกางเกงขายาวครับเสียแขนสั้นเสียแขนยาวก็มี
โอ
ครับเสียไล่เสียบ่ไล่เสียสีแดงเสียชมพูสีแหล่ที่ยังมีครบครับ
สาดพี่น้องสาด
มีเบอร์ให้พี่น้องครับโอ้โจกินน้ำใบวักใหญ่เลยครับเอออาคอยอยู่ดีมีแห้งเด้อเยี่ยมพ่วงตกท่วมเจ็บจะได้ท่วมไข่ยักษ์นี่พี่น้องเฮาครับ
เพิ่นเก็บบัตรอยู่บ่ครับมื้อนี้งานฟรีบ่ งานฟรีบ่อ๋องานฟรี
เออ เราลงนาลงหลังเออขอโทษขออภัยพี่น้องครับ
คนบ่มีหม่องอยู่แรง งานหลายคนหลาย
จักบอกไปยังไงมาจังไหนคนที่ว่าครับขอโทษหลายๆเด้อเออ โอ้เสียจุบกะมาโอ้เสียจุบมาหอดมาถึงผู้ปองให้มันมาเน้อหลานเน้อมันมาเน้อ เออเอาเตียง เออเอาพัดลม เออสาธุสาธุว่าครับ เออ
อาญะ
และกรรมการเพิ่น ก็พอเห็นอยู่ในตลอดนะครับเออที่ว่ามาทำบุญร่วมกันครับพี่น้องเฮาสวัสดีสวัสดี เออปีใหม่เออมันบ่ได้ไปไกลหรอกว่าจะคนมกราว่าปีใหม่เฮาเออเพิ่นได้ยังหายเพิ่นเอามาว่างไว้เอาไว้ยังวันยางไกลเออ เชิญครับเชิญครับเออ เออเอาเออคุณแม่ถือไว้ก่อนเด้อคุณแม่ที่ของเฮาก็ได้
พี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับ
เออถือไว้เจ้าก่อนครับเอาจบแล้วให้กู้ปองได้เท่าไหร่ที่กู้ปองให้กรรมการของเพิ่น
ฮ้อนแล้วพี่น้องฮ้อนแล้ว
ครับ เอาเออสาธุขออยู่ดีมีแห้งเด้อเออความเจ็บจะได้ความใจจะมีอันนี้ให้ห่างเป็นจริงเจ้าอยู่ทุกอันเด้
ถ้าผมออกไหนเลย
อสาธุ
เบิ่งทั้งหมด เห็นบ่
เออปรารถนาเอาเด้อปรารถนาเอาพี่น้องของเฮาครับ
ย่างไปเบิ่งทางนั้น ย่างไปเบิ่งก่อน
เออถือว่าให้ว่ามาทำบุญน้ำกันถือว่ามากินข้าวหอมผ้า
ย่างไปเบิ่งหันมันเป็นหนองน้ำไปเบิ่งว่ามีหม่องจอดบ่
มากินปลาหอมต้อนครับ
ย่างออกไปนี่
อ่า
ย่างไปเบิ่ง เออ
มากินน้ำหอมขันครับพี่น้องของเฮา
ประตูทางออกมีหม่องจอดบ่
มาทางใดครับมาทางไกลทางไกลพ่อได้ว่ากันครับ
เจอนี่หม่องจอด
โอ้ นอกไม่อย่างนอกก็มุลุมพุ่มพุ่มมาตลอดตา ต่อกีฬาหน่อยใหญ่ขึ้นมาแข็งแรงแข็งแรงเด้อเด้อทั้งสองคือสองคนอ้าวกรรมการของเราเข้ามาด้วยนี่ผู้ตาดีเออ
อุ้ย อุ้ย ดารา ไปย่างไปเบิ่ง
ไปย่างหาหมองอันนี้ได้อบัด
นี่มันออกมานี่ไหนได้นี่
เฮ้ย เออพัดลมเบอร์
หาหม่องจอดรถพี่น้อง
ห้าสิบเจ็ดออกอีกแล้ว พัดลมเบอร์ห้าสิบเจ็ดครับ
ออกมาข้างวัด
ขึ้นมาทางพี่เด้อ พัดลมเบอร์ห้าสิบเจ็ด เออได้แล้วครับออกอีกแล้วโอ้ยเหี่ยไล่ตัวบักงามงาม
เออนี่ พี่ ฮะ พี่เด้พี่
โอ้ ยได้เห็นงามอุบาทอุบาย
พูดดิโอ้พี่เด้
เนาะพี่น้องเนาะ
พี่เด้จอดนี่
โอ้ มัน
เอามาจอดพี่แล้ว
เดี๋ยวผมจองไว้ให้พ่อมาจอดก่อนสิไปเอารถมา
บ่แล้วเนาะข้อยสิแล้วล่ะ
หึ
บ่ต้องจองย่างไปพร้อมกันโลด
เอาติ
ออกมาพี่เจ้าน้อยสิไปในไอ้นี่อยู่
ไปไส
ไปขึ้นเงิน
ใครอยู่ในอยู่ในอันนี้อยู่ เสียดายเนาะหม้องนี้มันเป็นหนองน้ำวัด
ฮะ แม่น มื้อแลงคนมีหม้องอยู่ดอกงานฟรี
งานฟรี
อืม
อันนี้บุญหยังเพิ่นพ่อ
บ่รู้คือกันบุญหยัง
คือเห็นเขากองอยู่กลางศาลาซั่นนี่
โอ้ยห่าวดองดองนอ
บุญ บุญบุญหยังแม่
เนี่ยบุญหยัง
แม่บุญหยังนี่มื้อนี้
เดือนสาม
บุญเดือนสามบุญแจกโอ้บุญอัดข้าวใหญ่บ่
บุญเขาปั้นเขาจี้
เออ
บุญเขาโป่ง
บุญข้าวจี้ข้าวโป่ง
ไม่ได้จงเอา
เอา
ประจำปี
ขอให้โชค
มาเบิ่งหมอลำเด้อมื้อแลง
ของเฮา
จะสิมีหม้องนั่งบ่
เอาจักละมันจะได้มาบ่
ปูสาดแล้วบ่
บ่ปูแล้ว
เพราะปูสิเต็มแล้วเด้
ไปเห็นไป
<laughs> ไปไปแม่ไป
เออได้งานไงได้มา
น้ำอยู่ใกล้ๆ
เอ้ยเสียงกากาศให้หายอยู่
สิได้มานอนนี่ล่ะพี่น้อง
เออ
แน่นอนนี่
พัดลมเบอร์พักไงครับพัดลม เบอร์ หาที่ปกไลเบอร์ไป เอออยู่ทางล่างนี่บ่
คนผู้สร้างมันขายบุญ
เออ ผู้จัดเป็นดาวเย็นครับ ผู้จัดไป เออ ห้าสิบ
แม่น
นะครับ นี่นั่นนั่นนั่นห้า เออแม่บ้าน ห้าสิบเก้ากัน
โอ้ยหอมกาแฟ
ห้าสิบเก้า ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เอาเบ็ดไปใส่ล่ะ เงาเบ็ดอยู่ใส่ ข้างในเพิ่นบ่ โอ้ย
ไอ้ยึดแถวพุ่นละ
เขาเดินมองนอกข้างใน
เออ
อืม รถบัสรถหยังเขาจอดบ่มีหม้องจอด
ด้านหลังด้วย
อืม
เสียดายเนาะ
อืม อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ
มองนี่ไหม
โอ้ยปีศาจมาปูนอนสำบายนี่
เนาะ
ตื่นขึ้น
แต่ว่า
ตื่นขึ้นก็หอมแมงอย่างเดียว
บนตาตา
ของแมงทอด
เออ
อืม อ่ะพอกันไหมครับสวัสดีครับ
โอ้ยหิวข้าวแล้ว